ไปจดชื่ออย่างเดียวก่อนนะจดชื่ออย่างเดียวก่อน ช่องคะแนนช่องเหตุผลยังไม่ต้อง เอาช่องชื่อสินค้าก่อน
ทำไมกูไม่ได้ยินนะ เอาอะไรคะยาแก้ท้องผูกค่ะ
เอาลุกสิลุกสิกลุ่มหนึ่งไม่ขยับเลย
เราต้องไปกลุ่มไหนครับ ว่าไปไหน
ต้องบอกตาได้ปะ
นี่ฮะผมมีไม่รู้ของใครฮะ
เอาไว้ไว้ไว้เดี๋ยวรอบสองใช้เวลาเยอะ
รู้สึกว่าจะกลุ่ม7นะ โอ้โห ของตั้งไว้คนไม่อยู่เลย ใช้บาเนตจ้ะ แล้วอะไรอีก
อันนี้กลุ่ม7ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอารีบเลือกรีบเขียนเลยไม่ต้องมัวชี้อยู่
ซูมไปใกล้ๆก็ได้เดินไปใกล้ๆหน่อยจ้า เดี๋ยวเขาไม่รู้ไงว่าเราเลือกอะไร
โอเคปะ กับปลากระป๋องของเราเองฮะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ยาทา
ถูกต้องครับโจ
แก้คัน
ขวดครับผม
ยาทาแก้อะไรอ่ะ
ปวด
นี่ยาทาแก้อะไร
แล้วแกะยามา1กล่องนะ
แก้คันแก้คัน
ทั้งหมดมี 9อย่าง8กล่องนะ
อ่านไป
ไปดีกว่า
ขณะนี้ควรจะได้มากกว่า5 ชิ้นแล้วนะ
เขาเรียกว่าขวดเอ็มสปอตนะ ของกลุ่ม1นะครับผม นี่ฮะ เขาเรียกว่า นี่ครับขนมปังเดลี่แซนด์วิชนะฮะ นี่ครับผม
มีคนวัสลีนมาด้วย
อยู่ข้างพิโชนะฮะ หรือไม่ก็ฮาโร่นี่เองครับ
อันนี้กลุ่มอะไร
นี่ไหม
ของกลุ่ม
อันนี้กลุ่มอะไร
เอาเสร็จแล้ว 5ที่
ห้า
5 นะ
จะได้รู้ว่าเสร็จไม่เสร็จ
ของกลุ่ม 5 นะผม
สบู่รักไหม
ก็ได้กัน
ยามันยากอ่ะ คัตตันบัตก็ได้อะตาดีนี่
คัตตันบัตนะ เป็นพวกเวชภัณฑ์นะ
เวชภัณฑ์ ตาดีนี่
กลุ่ม
กลุ่มไหนอ่ะ
5 6
6 6 6
6กลุ่ม6นะ เกลือแร่นะ
ตานี่ไหมจ๊ะ
นี่ครับผม ฟูฟีเวอร์นะของกลุ่ม 8นะครับผม
แล้วนั่งที่แล้วนั่งที่ครบ9อย่างนั่งที่
เดี๋ยวคุณเจอ Essential
อย่าลืมเขียนหมายเลขกลุ่มมาด้วย
ฟูฟีเวอร์นะ
กลุ่มไหน
เฮ้ยใครมาจิ้มวาสลีนเขาปะเนี่ยเขาไปทาปากนะ
ทั้งกลุ่มเลย
เล่ เฮ้ย มา
ฟูฟีเวอร์ เรียบร้อย ข้าวกล่องก็ได้นะ ข้าวกล่องเซเว่นนะ
ลบ
อันสุดท้ายแล้ว กลุ่มเสร็จปะ
เหตุผลมาอยู่หลังคะแนน
ข้าวไข่เจียวปูนะครับผม
เพราะเหตุผลต้องอยู่คู่กับคะแนน
ใช่ไข่เจียวกุ้งไม่ผิด ขาด
เสร็จแล้ว
ได้ไปงานเพื่อนนะ ต้องตรวจสอบฉลากก่อนนะ
แก
อย.นะ
เพื่อความง่ายเธอจดก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วคะแนนที่หลัง
วันนี้ดูโอ้ยไม่มีมอก
จบ
ใช่กลุ่มฝนไหมเหรอ
ก็ได้สาม
ไม่มีก็ไม่มีมีก็จดไป
ฝน
ได้สามปะ
เลย
เฮ้ยเขียนคะแนน
ใครกลุ่มใครอ่ะ
แกถ่ายกลุ่มเขาไงมึงถ่ายใครเนี่ย
เนี่ย
ทะเบียนยาทะเบียนกลุ่มเขาไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับโอ้
มีหมายเลขมีตัวหนังสืออยู่
เขียนว่าอะไรมั่งอ่ะมีวัน
ทะเบียนมันก็ต้องบอกว่า
เขียนและเขียนคะแนนไปเลยได้ปะ
เลขเฉยๆไม่เกี่ยว
วันเดือน มีที่มีมกอยวันเดือนปีหมดอายุ
สาม
อย.มกวันผลิตวันหมดอายุและทะเบียน
ไม่ต้องเขียนคะแนนไปเลย
แล้วก็ทะเบียน
ทะเบียนคืออันไหนเหรอ
คือบาร์โค้ด
มีห้าอย่างเหรอ
ไม่มีก็ไม่มี
ก็มีอย.
มีบาร์โค้ดเลย
อ้าว
เออว่ะมีทะเบียนอ่ะทะเบียนคืออะไรอ่ะ
ทะเบียนคืออันไหน
กูบอกว่าทะเบียนคือบาร์โค้ดอ่ะ
อันนี้เหรอ ว่าทะเบียนคือบาร์โค้ด
บาร์โค้ดก็มี
ฮะ อ๋อไม่ใช่เล็กโนหรอไม่ใช่เล็กโนหรออีนั้นอ่ะ
เขียนว่าไม่มีดีกว่ามั้ง อีเนี่ย
ใช่อันนี้อย.
เออว่ะ
อีนี่เหรอ
ไม่มีก็ไม่มี
มอก
อย.มันต้องมีทะเบียนไม่ใช่เหรอ
ขีดแล้วเดี๋ยว
มีทะเบียนอันนี้ป่ะ
เออ
เออ
อ๋อต้องได้สี่ดิ
เขียนอ้า ว่าจะแปลให้ไม่เป็นไร
ซาร่า แกใครก็ได้ไป
อุ้ย
นี่ฮะข้าวไข่เจียวกุ้งนะ
หยิบให้หน่อยดิ
เราได้
หนึ่ง
กลุ่มแปด
เนี่ยทะเบียนมันคือเล็กโนไม่ใช่หรอ
มีทะเบียน
ทะเบียนมันคือเล็กโนไม่ใช่หรอ ตัวอักษรอยู่ข้างหน้า
อ๋อเล็กโนนั่นมันของยา
นั่นแหละก็ถ้ามีก็แปลว่าใช่ไงถ้าไม่มีก็
เล็กโนมันของยาไม่ใช่เหรอ
แกแล้วถ้าเป็นแบบ
ตกลงยังไงกันแน่เนี่ย
ออนแล้วถ้าเป็นอาหารอ่ะมันไม่มีมอกอ่ะ
มันต้องมีอย.
แล้วยังไงอ่ะคือถ้ามีอย.แล้วไม่มีมอกได้กี่คะแนน
มอกมันจะอยู่ที่ของใช้ที่ไม่กินที่กินไม่ได้
เออ เอาแล้วสรุปได้กี่คะแนนวะ
สี่ อย่างละคะแนนหรือว่า
สี่
อย่างละคะแนน ช่วยนับมันมีทั้งหมดแค่3
สี่
คะแนนนี่ ไม่มีห้าห้าทั้งหมดมี5
สี่ดิ
ก็คือถ้าเกิดว่า
คะแนน 5 คะแนน
ไปดูกูฟีเวอร์มั่ง
มัน
เฮ้ย ไม่แค่ไทยเดียวไม่
เฮ้ยไม่มีอะไรวะไม่มีมอก
ซาร่ากับกลุ่มนี้เหรอ
อันนี้อีกไหม
ไม่ซาร่าใช่
เดทฮอลแทบจะไม่มีอะไรเลย
มีอันไหนของกลุ่มเจ็ด เหรอ
มีแค่วันผลิต
ทะเบียนแล้วก็
เนี่ยสบู่เวนตอนะ
แล้วก็วันผลิต
ไม่มี
มี
วันผลิต
วันผลิตนะ
มีวัน ไม่มีวันหมดอายุอ่ะ
วันผลิต
แล้วก็มีจัด
ไม่
ใช่เหรออันนี้มันล็อตโนน่ะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่วันผลิต
รหัส
ไม่
แปด
มีรหัส
ไม่
ทะเบียนอะเหรอ
ยานะ
เบียร์แล้วก็มีบาร์โค้ด
รับทะเบียนตำรับยานะครับผม
ก็มีสอง มีสองแล้วดิ เพราะว่ามีแค่
แค่เนี้ยวะ
มีทะเบียนตำรับยาด้วยฮะ
ทะเบียนไม่มีอย. ไม่มีมอก
เดี๋ยวปรับโฟกัสกัน
มีวันที่ผลิต
ก็มีแค่สอง
ไม่มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นก็มีสองใช่ปะ เฮ้ย
มีทะเบียนตำรับยาด้วยฮะ กลุ่ม8มั่ง
ไม่มี มอก
และอย.
เครื่อง หมาย ก็มีวันผลิตและหมดอายุนะฮะ บาร์โค้ด ทะเบียนตำรับยา
สี่ป่ะอันนี้กลุ่มอะไร
ครับผมอย่างเช่นบาร์โค้ดนะ
ห้า
สอง ได้ทะเบียน
มีแซนด์วิชฟาร์มเฮาส์ นี่
กลุ่มหกอ่ะ มีทะเบียนมีอย.มีวันที่ผลิต วันหมดอายุ
ไม่มีมอกอย่างเดียวมีมอกปะ
มกนี่ มกนี่พวกของใช้อะใช่ไหมฝนใช่ไหม
ได้สี่ปะ
ไม่มีอมก
ของอะไรมันจะมี
นะได้4 คะแนนนะ
เออของกินมันไม่มีมอก
กลุ่มอะไรวะ
อ้าวเอ็มสปอร์ต
มอกแปลได้ว่าผลิตภัณฑ์ในนี้ บรรจุภัณฑ์ ถ้ามีของใช้
ทะเบียน
มอกของใช้กับมอกบรรจุภัณฑ์เนี่ย คนละความหมายคนละความหมายนี่มอกคือสินค้า
อย.มันหมดอายุ เอ้ย
เอ็มสปอร์ตนะ
อันนี้มันหมดอายุอย่างเดียว
มี วันผลิตกับวันหมดอายุนะ
เอ้ยมีอย.
มีอย. มีอย.ด้วยฮะ
แค่นั้นแหละ
มีสามอย่างใช่ปะ
แล้วมีทะเบียนตำรับปะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีวันผลิตกับมก
ไม่มีวันผลิตกับมกได้3คะแนน
อะไรอ่ะ
กลุ่มสาม
สำลีก้าลืมของปลอม มีทะเบียน
ซูเปอร์ซีเชฟ
นี่ฮะ
มีทะเบียนมีอย.
มีทะเบียน
ไหนทะเบียนอ่ะ
มีอย.ทะเบียนตำรับ ทะเบียนอย.
บาร์โค้ดเนี่ยนะ
ทะเบียนของอย.
เขาบอกว่าถ้ามีตัวเลขเฉยๆมันไม่ได้อะครูบอก
ก็มีบาร์โค้ดดิ
เฮ้ยครูไม่ได้บอกกลุ่มเขา
จริงว่า มันต้องมีทุกอันอ่ะ อย่างทุกอันก็ต้องมีหนึ่ง
ไหนว่าวันที่ผลิตอ่ะ
ปลากระป๋องมีสามอย่าง
มีสองอย่างเลย
สี่อย่างยกเว้นมอก
มีสี่อย่างใช่ไหม
แล้วก็มีฮาลาล
ครูดู บาร์โค้ด
กลุ่มสี่อยู่ไหนวะ
นี่ข้างหลัง
นี่ฮะ
ข้างหลังมีอะไรอ่ะ
กระป๋องไม่มีอย่างเดียวคือมอก
อะไรอ่ะ
อ้าว
เหรอเกลือแร่นะ
ไม่มี
นี่ครับผม
อันนี้กลุ่มอะไรกลุ่ม
นี่ก็คือเกลือแร่นะครับผมออสโลนะ
มีวันที่ผลิต ใช่ป่าวะวันหมดและสิ้นอายุ
เออผลิต
มีวันผลิตและวันหมดอายุ
เฮ้ยกลุ่มสองมีอะไรบ้างอ่ะ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ด
น้ำสีแดง
อย.
ไอ้
อย.ไม่เห็นมีวะ อย.ไม่มี
อย.อยู่ไหนวะ
อย.มีสามอย่าง
ไม่น่าเชื่อว่าของไม่มีอย.จะเยอะขนาดนี้
ไม่มีอย.
ไม่มีอย.กับ
มก.
มอก
ไม่หมดไม่หมดกูดูแล้วไม่มีมอก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กระต่ายบิน
มาดูบาร์โค้ดแล้ว
ก็ดาท่าน้ำขาวตากระต่ายบินนะ มีไหนวะ
รหัส
มีวันผลิตหมดอายุ
ผลิตหมดอายุ
มีอย.ไหมวะเนี่ย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่มีเหรอวะ
มันฉลากปลอมนี่
ไม่มีอย.
ฉลากปลอมนี่นาย
อ้าวอันนี้เป็นกลุ่มเรา
เอาจริงดิ
นี่มันฉลากปลอมเนี่ย
ไอ้เนี่ยนะ
มีแค่ผลิตหมดอายุแล้วก็บาร์ไอ้โค้ด
แล้วมกแล้วอย.ไปไหนวะเนี่ย ไม่มีอย.นะมันเป็นฉลากปลอมนะ ฉลากแท้มันจะมีอย.นะ
ไม่มีมอก
3 คะแนน
ไม่มีมอกกับทะเบียนเหรอ
แล้วก็ทะเบียนตลับยา
กับอย. อย. อย.
นี่ครับกลุ่มเราก็ได้ครบแล้วนะครับผม9อย่างครบเลยฮะเดี๋ยวรวมคะแนนนะครับผม
ตาใบแก้วยาท้องผูกตาใบแก้วอยู่ไหน
9
ใบแก้วใบแก้ว
9 22 25 29คะแนนครับ